ลักษณ์ของชาวดวงจันทร์ เมื่อปี 1969 อพอลโล 11 ลงจอดบนดวงจันทร์ นาซาได้ติดต่อกับอารยธรรมดวงจันทร์ โดยมีการเตรียมสิ่งของเช่น กิ่งใบไม้ทองคำ Gold Olive Branch แผ่นคำจารึกผู้นำโลก เพื่อทักทายชาวดวงจันทร์ในนามชาวโลก เวลาสำคัญของประวัติศาสตร์ บัช อัลดริน นักบินอวกาศคนที่สองผู้เหยียบดวงจันทร์ ได้มองรอบๆดวงจันทร์ มองไปที่หลุมอุกกาบาต พบเห็นแสงไฟเคลื่อนที่ ส่องแสงจ้า โผล่ขึ้นมาจากหลุมอุกกาบาต อัลดรินกล่าวว่า ผมเห็นแสงไฟบนดวงจันทร์ เวลาสำคัญของประวัติศาสตร์ นีล อาร์มสตรอง ก็ได้ยินที่อัลดรินพูด นีล อาร์มสตรองได้กล่าวว่า ผมยังไม่ได้อ่านป้ายคำจารึก ผมกำลังจะอ่านครับ นี่คือมนุษย์จากดาวโลก กลุ่มแรกที่ก้าวเท้าลงบนดวงจันทร์ กรกฎาคมปี 1969 เรามาอย่างสันติเพื่อมวลมนุษยชาติ ในบทสนทนามีการตัดเสียงบางส่วนที่กล่าวต่อท้ายทิ้งออก ในตอนท้ายได้กล่าวว่า เราไม่ได้มาลุกราน อย่ามารุกรานเรา เรามาอย่างสันติเพื่อมวลมนุษยชาติ มีการบันทึกเสียงสนทนาที่หายไปนี้ได้ ซึ่งนักวิจัย UFO หลายคนเชื่อว่า เพนตากอนตัดเสียงนี้ออก กลัวผู้คนหวาดกลัว ซิกกุรัตแห่งอิรัก สร้างขึ้นเมื่อประมาณ 3,500 ปีก่อนคริสตกาล ซิกกุรัตพบในบริเวณเมโสโปเตเมีย อารยธรรมสุเมเรียนเป็นชนชาติแรกที่สร้างความเจริญขึ้นในบริเวณเมโสโปเตเมีย เข้ามาอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำไทกริส เมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล ซิกกุรัตเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความสำคัญทางศาสนาของชาวซูเมเรียน ด้านบนซิกกุรัตเป็นวิหาร ในระยะแรกใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ต่อมาซิกกุรัตได้กลายเป็นพระราชวังกษัตริย์ ใช้ในการปกครองแผ่นดิน เป็นที่อยู่ของกษัตริย์อูนัมโม ซึ่งซิกกุรัตเก่าแก่กว่ามหาพีระมิดแห่งกิซ่าของอียิปต์หลายร้อยปี ซิกกุรัตสร้างขึ้นด้วยอิฐตากแห้ง และอิฐเผาไฟ มีความแข็งแรงคงทนน้อยกว่าพีระมิดแห่งอียิปต์ที่สร้างด้วยหิน ซิกกุรัตแห่งอิหร่าน อยู่ที่เมืองคูเซสถาน ประเทศอิหร่าน สร้างขึ้นเมื่อประมาณ 1,250 ปีก่อนคริสตกาล โดยกษัตริย์อันทัส นาปิลิชา เพื่อบูชาเทพเจ้าอินซูชีนาค สร้างขึ้นจากอิฐเป็นแถวแถว5ชั้น มีพระราชวัง มีวิหาร มีระบบการส่งน้ำ ต่อมาเมื่อ 600 ปีก่อนคริสตกาล ซิกกุรัตแห่งอิหร่านถูกทำลายโดยอารยธรรมอัสซีเรียน จึงหลงเหลือเพียงซากปรักหักพัง สามารถพบเห็นซิกกุรัตได้ในสองประเทศคือ อิรักและอิหร่าน สถาปัตยกรรมทั้งสองสร้างขึ้นด้วยความสูงเสียดฟ้า ปริศนาแห่งการก่อสร้างมีเงื่อนงำ นักโบราณคดียังไม่ทราบแน่ชัด เมื่อปี 1979 องค์การยูเนสโก จดทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลก ขณะเดียวกันนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งก็มีความเชื่อว่า อาจมีเมืองของมนุษย์โลกที่ขึ้นไปสร้างบนดวงจันทร์แล้วเช่นกัน เมื่อเร็วๆนี้มีบันทึกที่น่าสนใจจาก Deep Web ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ไม่ปรากฏฐานข้อมูล และไม่เปิดเผยให้บุคคลภายนอกเข้าถึงโดยวิธีปกติ ตามประวัติของอวกาศอย่างเป็นทางการ ยานอวกาศแอพอลโล 8 ได้ถูกส่งขึ้นไปเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ปี 1968 ซึ่งเป็นการเข้าใกล้ดวงจันทร์เป็นครั้งแรกพร้อมมนุษย์ หลักฐานบางอย่างบ่งบอกว่า ตั้งแต่ปี 1965 ได้มีการสร้างเมืองบนดวงจันทร์อย่างเต็มตัว โดยแผนดังกล่าวเป็นโครงการร่วมของบริษัท TSOS และ NASA โครงการยานอพอลโลของ NASA ทั้งหมด เริ่มต้นขึ้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้ใครสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบนด้านมืดของดวงจันทร์ มีคลิปที่แปลกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่ทำขึ้นโดยนักบินอวกาศที่กลับมาจากเมืองบนดวงจันทร์ ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีหลายเมืองอยู่บริเวณปากหลุมด้านมืดของดวงจันทร์ใกล้กับแสงเงาของด้านมืด แสงไฟของเมืองมีลักษณะเหมือนไฟของเมืองใหญ่ ในตอนกลางคืนบนโลก จากจำนวนและขนาดของพวกมัน มันไม่ใช่แค่ฐานขนาดเล็กบนดวงจันทร์ แต่เป็นเมืองที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ขยายวงกว้างออกไป ทฤษฎีนี้ได้รับการสนับสนุนจากการค้นพบอื่นๆอีกหลายอย่าง เช่น กิจกรรมอวกาศที่ผิดปกติรอบดวงจันทร์ ซึ่งนักล่า UFO ได้สังเกตเห็นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตามข้อมูลของพวกเขาเที่ยวบินประจำจะเดินทางจากโลกไปยังดวงจันทร์กับดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะ มีเจ้าหน้าที่ของนาซาที่เกษียณแล้วหลายคนได้เคยผ่านสถานที่เหล่านี้บางแห่ง แน่นอนว่าทุกคนมีความเห็นเกี่ยวกับคลิปภาพยนตร์เกี่ยวกับเมืองประหลาดนี้ ในขณะที่บางคนเชื่อว่าเป็นความจริงและนาซากำลังซ่อนโครงการลับของตนอย่างต่อเนื่อง แต่บางคนก็คิดว่าเป็นของปลอม ความจริงคืออะไรเราไม่มีทางรู้ได้ แต่เราสามารถคาดเดาและจินตนาการได้
ไม่ทราบว่าน้องมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวครับ
ผมคิดว่ามนุษย์ต่างดาวนี่ก็ มีจริงนะครับเพราะผมคิดว่ามันมีจริง
เคยเห็นไหมครับ
โอ้ผมเห็นตัวแล้วครับ
พญานาคเชื่อไหมครับ
อ่าจะเรียกว่าไม่เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่ครับเพราะว่า ไม่เคยเห็นตัวจริงด้วย
บั้งไฟพญานาคเชื่อไหมครับ
อันนี้เชื่อครับ
ครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนรกสวรรค์หรือว่าการกลับชาติมาเกิดชาตินี้ชาติหน้าเชื่อว่ามีจริงไหมครับ
ผมเชื่อนะว่ามีจริงเพราะว่า เราถูกสอนมาว่าให้ทำบาปบุญคุณโทษแล้วแต่ว่าเราทำเยอะแค่ไหนเราจะได้ไปสวรรค์หรือนรก อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่เคยไป
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ